ครับ ต่อไปเป็นการทดลองหาค่า K แบบ Falling Head นะครับ อันนี้เป็นชุดนะครับ เป็นโมนนะครับ สำหรับหาค่า K นะครับ เหมาะสำหรับดินพวกดินเหนียวนะครับ ดินที่มีความเหนียวมีค่า K ไม่ถึงกับสูงมากไม่ถึงกับต่ำมากนะครับ อันนี้เป็นโมนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นแผงนะครับ เป็นแผงมีสเกลวัดนะครับ สเกลวัดนะครับ นะครับ จากฐานนะครับ ฐานขึ้นไปถึงปลายหลอดแก้วนะครับ ความสูงประมาณ2 เมตรนะครับ สิ่งที่เราต้องวัดก็มีค่าอะไรบ้างนะครับ วัด diameter ภายในของหลอดแก้วนะครับ เพื่อเอาไปคำนวณนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำที่ไหลผ่านตัวอย่างดินเนี่ยนะครับ ใน1วันเนี่ยมีน้ำไหลออกมาเท่าไหร่มี กี่กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับว่าการเตรียมตัวอย่างนี้เป็นยังไงนะครับ การเตรียมตัวอย่างนะครับ ก็มีตะแกรงนะครับ คล้ายๆกับ lab compaction นะครับ แต่ว่าตะแกรงของเรานะครับ หาค่า K เราต้องร่อนผ่านตะแกรงเบอร์4นะครับ เอาตัวอย่างนะครับ มาร่อนผ่าน ตะแกรงเบอร์4อันนี้เป็นส่วนที่ ร่อนผ่านตะแกรงเบอร์4แล้วนะครับ เมื่อร่อนผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้อง เอามาชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักสัก3กิโลนะครับ พอได้น้ำหนักดินมา3กิโลนะครับ เราก็มาเทใส่ถุงนะครับ เทใส่ถุงเนี้ย เทใส่ถุงนะครับ เสร็จแล้วเราคำนวณน้ำนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำที่เราได้เนี่ย เราได้ยังไง เราก็ใช้วิธีการทำ compaction เหมือนแลบวันก่อนนะครับ หาความชื้นที่พอดีที่ทำให้ดินนี้แน่นที่สุดนะครับ ก็สมมติว่าเราได้เปอร์เซ็นต์น้ำมา 10.33 นะครับ แต่โดยปกติของการทดลองค่า K นะครับ เราต้องเพิ่มน้ำเข้าไปอีก 2-3% เพื่อให้ค่า K ที่ได้นี่มีค่าต่ำสุดนะครับ สมมติว่า 10.33 นะครับ บวกเข้าไปอีก 2 นะครับ เป็น 12.33 ชั่งดินมาประมาณ 2,500 กรัมนะครับ คูณ เปอร์เซ็นต์ความชื้นเข้าไปนะครับ ก็เอาด้วย 12.33 คูณด้วย 2,500 หารด้วย 100 ก็เป็นน้ำหนักน้ำที่เอามาใส่เข้าไปในดินนะครับ เราก็เอากระบอกนะครับทำคล้ายๆเหมือนกับ lab compaction นะครับมาชั่งกระบอกเซตศูนย์นะครับ ครับเอาน้ำใส่เข้าไปนะครับ คำนวณน้ำ แล้วชั่งให้ได้ตามที่เราคำนวณมา เสร็จแล้วเรามาเทใส่ในถุงนะครับ ที่มีดินอยู่นะครับ เทเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วทำการคลุกนะครับให้น้ำกับดินเนี่ยผสมกันดีนะครับเสร็จแล้วเราบ่มทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย1วันนะครับหรือ24ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ความชื้นกับดินเนี่ยมันผสมกันดีนะครับเข้ากันดีนะครับ <coughs> ส่วนต่อไปนะครับเป็นการเตรียมโมลนะครับ โมลที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นชุดทดสอบของเขานะครับ มีปลอกด้านบนนะครับเป็นตัวขังน้ำให้มันอยู่ในนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราจะบดอัดดินเข้าไปนะครับ บดอัดดินก็ใส่เข้าไปในโมลนะครับ ครับด้านล่างก็มีโอริงเหมือนกันนะครับกันน้ำซึมออก นะครับด้านล่างนะครับ เริ่มนะครับเราก็จะทำการวัดนะครับ ครับ วัดขนาดก็เหมือนกับการทดลอง compaction นะครับวัด diameter นะครับจดบันทึกค่าไว้ วัดความสูงนะครับ วัดความสูงแล้วก็จดบันทึกค่าไว้เสร็จแล้วก็เอาโมลตัวนี้นะครับเอาไปชั่งน้ำหนักเหมือนกันนะครับเป็นน้ำหนักโมลนะครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการ compaction นะครับ ก็เอาดินที่เราบ่มมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาประกอบวัดขนาดชั่งน้ำหนักอะไรเรียบร้อยนะครับเอามาใส่กับฐาน compaction เหมือน compaction standard นะครับทั่วๆไปนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วใช้ ตัวครอบนะครับกันดินล้นนะครับ ขันน็อตล็อกให้แน่นนะครับ เราก็วางมูลไปนะครับเสร็จแล้วเราดินที่เราบ่มไว้นะครับ ดินที่บ่มไว้นะครับ เอามาเทใส่ถาด นี่บ่มไว้สมมติว่าบ่มไว้24ชั่วโมงแล้วนะครับ อุปกรณ์การบดอัดก็เหมือนอุปกรณ์ที่ทำ compaction ของ lab compaction ครั้งก่อนนะครับ ก่อนบดอัดนะครับที่ฐานของโมลนะครับเราใช้แผ่น geotextile เหมือนกัน กันดินเนี่ยมันไหลไปกับน้ำนะครับใช้แผ่นเนี่ยเสร็จแล้วก่อนจะใส่ลงไปนะครับเราเอามาชุบน้ำก่อนนะครับ ชุบน้ำนะครับแล้วก็บิดให้พอหมาดๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเอาไปใส่ไว้ที่ฐานนะครับ ฐานของมูลเมื่อกี้ครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไว้ที่ก้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตักดินนะครับ แบ่งเป็น3ชั้นในการบดอัดนะครับ ตักชั้นที่1ก่อนนะครับ ตักใส่ลงไปนะครับตัก บดอัดแบบ standard นะครับ3ชั้นชั้นละ25ครั้งนะครับ 1ครับเวลาบดอัดเราก็ต้องวนๆไปรอบๆนะครับ เป็นชั้นที่1นะครับ ต่อไปเป็นชั้นที่2นะครับ ครับชั้นที่2ครับบดอัดเหมือนเดิมครับ25ครั้งเหมือนเดิม ครับผม ต่อไปเป็นชั้นที่3ครับ ครับชั้นที่3ครับ บดไปเลยนะครับ เราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ11 2ครับผมครบครับ เสร็จแล้วเรายกขึ้นมานะครับ ถอดปลอกด้านบนออกนะครับ ใช้ใบเลื่อยนะครับ ตัดนะครับ ตัดส่วนที่มันเกินนะครับออก นะครับ เหมือนกับ compaction ทุกอย่างครับ เฉือนให้เสมอกับขอบมูลครับ จะได้ ปริมาตร volume เนี้ย เท่ากับมูลที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับ ครับ โอเคนะครับพอ ปาดเรียบร้อยเราก็ใช้แปรงนะปัดนะครับทำความสะอาดนะครับดินส่วนที่มันติดนะครับ ครับยกขึ้นมาได้ครับ ส่วนที่ฐานก็มันจะมีแผ่น geotextile ติดอยู่นะครับกันดินไหล ไปกับน้ำนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาไปชั่งน้ำหนักอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อหาน้ำหนักมูลบวกดินนะครับลบด้วยมูลก็เป็นน้ำหนักดินที่มันอยู่ในมูลนะครับ กับเรามาตั้งไว้ก่อนนะครับแต่ดินที่เราทำการบดอัดเมื่อกี้ครับส่วนที่เหลือนะครับเราก็เอาไปหาความชื้นด้วยเช็คดูว่าดินของเราเนี่ยที่ผสมกับน้ำเนี่ยมันได้ 12.33 จริงหรือเปล่านะครับ บางทีมันอาจจะดินเนี่ยจะมีความชื้นอยู่บ้าง ความชื้น มันอาจจะมากไปหน่อยนึง เราก็ต้องเช็คดูนะครับว่าความชื้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันได้เท่าที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ เอาขันไปชั่งนะครับแล้วเอาดินใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปชั่งขันบวกดินเปียกนะครับแล้วเอาไปใส่เตาอบ24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เอามาคำนวณหาความชื้นอีกทีหนึ่งนะครับ เรากลับมาที่ตัวอย่างนะครับ เมื่อเรา บดอัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาประกอบเข้ากับชุดหาค่า K นะครับก็ชั้นขอบล่างเนี่ยเราจะใส่โอริงเข้าไป1ชั้นก่อนนะครับกันน้ำไหลออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้นะครับ เราก็วางนะครับตัวโมลกับดินลงไปนะครับ ส่วนข้อต่อนะครับตรงนี้นะครับเราก็ใส่โอริงชั้นหนึ่งด้วยนะครับ กันน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้ตัวครอบตรงนี้มาครอบอีกทีเป็นตัวที่น้ำขังอยู่ในตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับด้านบนนะครับอันนี้มันจะเป็นขวานะครับ เป็นขวาลักษณะแบบนี้เราก็ใส่โอริงไปด้วยกันน้ำซึม ออกด้านข้างนะครับเสร็จแล้วเราตัวใช้ขวาเนี่ยมาครอบเลยครับ ครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับเสร็จแล้วเราใช้น็อตนะครับ ยึดนะครับสี่มุมเหมือนกันนะครับ ครับ ล็อกเข้าไปนะครับ ขันลงไปให้สุดนะครับ ใช้ประแจนะครับขัน ล็อกให้แน่นนะครับกันน้ำไหลซึมออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็ยกตัว มูลหาค่าเคตรงนี้ไปที่ชุดแผงวัดระดับน้ำนะครับ เราก็เอามูลที่ประกอบมาเมื่อกี้นะครับเอามาตั้งนะครับ ไว้ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นชุดทดลองของเขานะครับ มีสเกลวัดระดับน้ำที่มันไหลลงมานะครับใน1วันเนี่ยครับว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลลงมาเท่าไหร่ นะครับ เราก็เอามาตั้งนะครับแล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบก็คือต่อสายเข้าไป ต่อสายแล้วก็ต่อเข้าไปที่หลอดแก้วนะครับด้านล่างเราก็ มีตัววาล์วนะครับเปิดปิดให้น้ำมันไหลออก นะครับแล้วก็มีจุกยางนะครับมีกระบอกนะครับ ไอ้กระบอกตัวนี้นะครับเราต้องเอาไปชั่งน้ำหนักไว้ก่อนนะครับ พอครบ1วันนะครับ ชั่งน้ำหนักเสร็จเราเอามาเสียบไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราเติมน้ำด้านบนนะครับน้ำก็จะไหลตาม หลอดแก้วลงมาแล้วก็ผ่านชั้นดินนะครับในกระป๋องตรงนี้มันจะมีน้ำขังอยู่นะครับส่วนนี้มันจะเป็นดินนะครับ แล้วน้ำมันจะไหลผ่านดินนะครับแล้วไหลลงมา ในกระบอกเนี่ยนะครับพอครบ1วันเราก็เอากระบอกเนี่ยครับ ไปชั่งน้ำหนัก อีกทีหนึ่งมันจะมีน้ำบวกกระบอกลบด้วยน้ำหนักกระบอกก็เป็นน้ำหนักน้ำที่ไหลออกมาใน1วันนะครับดูว่า น้ำไหลเข้ากับน้ำไหลออกเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่าก็ลองเอาไปคำนวณ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนก็คือ เราต้องหา แค่นี้